ทุกคนเชิญนั่งหาที่นั่งก่อนนะครับนะผมตั้งกองไฟเรียบร้อยแล้วทุกคนได้ที่นั่งกันแล้วใช่ไหมนะครับผมจะขอเข้าสู่โหมดเล่าเรื่องอย่างเต็มที่นะฮะ คืองี้ครับย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณเกือบ4ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็คือตอนนี้แพทย์ปี3ครับสมัย4ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ พี่อยู่ม.5 นะครับเป็นปีแรกที่พี่ได้เข้าค่ายสอวน. Recap กันอีกรอบหนึ่งนะครับน้องหลายคนถามว่าทำไมพี่ไม่เข้าค่ายตอนม.4 ถ้าน้องมาไลฟ์สัปดาห์ก่อนน้องจะรู้ว่าพี่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศเลยได้สละค่ายตอนม.4 ทิ้งไปถูกไหมฮะคือสอบติดแต่ไม่ได้เข้าเนี่ยมันเจ็บกว่าสอบไม่ติดนะครับพูดตรงๆศูนย์ค่ายแรกเนี่ยมันต้องเข้าที่โรงเรียนมัธยมถูกปะอาจารย์เขาก็ประกาศแล้วเอาละแล้วทุกคนที่สอบติดเข้าค่ายเขาก็ส่งมาประกาศตามเว็บไซต์นะทุกคนที่สอบติดแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่นะเราจะไปพักที่ตรงนี้ที่พักของค่ายแรกพี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นมันคล้ายๆกับเป็นโรงแรมรับรองอะนะครับของค่ายทหาร <laughs> อะไรได้ยินประกาศมาตามเว็บไซต์กูก็แบบเอาแล้วเว้ยค่ายนี้กูว่ามันแน่ๆ <laughs> กูต้องตื่นมาวิดพื้นด้วยบอกว่าเนี่ยพี่ก็บอกป้าไปว่าป้านะเดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ไปส่งเอ็มเข้าไปในค่ายนะป้าบอกว่าเตรียมของพร้อมหรือยังลูกนะโอ้ยเรียบร้อยแล้วป้าเนี่ยเอ็มเอายาสีฟันหนังสือเตรียมเข้าไปแล้วนะครับก็ทุกอย่างก็ตกลงกันนะครับพรุ่งนี้ไปส่งค่ายทหารเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยฮะต่อมาเนี่ยพ่อพี่ก็ไปส่งนะครับเฮ้ยที่พักดีแต่ว่าแค่ดูแลโดยทหารเท่านั้นเองนะครับข้างๆของโรงแรมนะครับนะมันจะมี โรงคล้ายๆกับอาคารเล็กๆนะครับสำหรับเอาไว้ใช้ทำพิธีเปิดนะฮะก็เข้าไปนะครับก็มีอาจารย์ทุกคนนั่งอยู่นะฮะพี่ก็ไปนั่งอยู่ในข้างในนะครับรูปนี้นะครับเป็นรูปที่เอาจริงๆหน้าพี่ใสมากนะครับสมัยอันนี้ถ่ายตอนม.5 นะครับ คนซ้ายเนี่ยคนซ้ายสุดของรูปเนี่ยคือโบ๊ทส่วนอันนี้คือแบบพาสนะครับนะไอ้โบ๊ทเนี่ยต้องเล่า background ก่อนโบ๊ทอ่ะมันเคยเข้าค่ายมาแล้วรอบนึงไอ้โบ๊ทเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ในการเข้าค่ายมาก่อนเข้าไปนะบอกว่าเฮ้ยเชี่ยตื่นเต้นอ่ะเข้าใจคนเห่อค่ายปะกูแบบกูเห่ออันนี้รูปนี้ลงอินสตาแกรมนะเฮ้ยเด็กสอนเอาจริงๆเฮ้ยเข้าค่ายแรกมันโก้นะทีนี้ฮะอาจารย์ตอนเปิดค่ายอาจารย์ก็จะมานะครับก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายสอวนของเราคือเวลาเองเข้าค่ายไปอะครับมันจะมีแบบคำว่าทำเนียบรุ่นพี่อะนะครับทำเนียบรุ่นพี่ก็คือคนที่เคยไปแข่งระดับชาติมาคนที่เคยไปค่ายลึกๆของศูนย์เราอะไรเงี้ยนะครับนี่นะรุ่นพี่คนนี้นะเคยไปถึงค่ายนี้แล้ววันนี้พี่ที่อยู่ในจอนี้ก็มาอยู่ข้างหลังห้องเราด้วยนะเขาจะเป็นพี่เลี้ยงค่ายเราในวันนี้ครับ <laughs> เขาชื่อพี่ภูรินะครับนะคือน้องเข้าใจปะเองเพิ่งเข้าค่ายมาครั้งแรกแล้วเองเห็นรุ่นพี่ที่เป็นผู้แทนศูนย์น่ะเองจะรู้สึกเหมือนกับมึงเห็นนักบินรบมึงเห็นนักบินอวกาศมึงเห็นแบบหมอหรือเห็นอะไรที่แบบที่คุณชื่นชมอ่ะที่โคตรเท่พอเขาแนะนำรุ่นพี่ในค่ายจากปีก่อนมาหมดแล้วนะครับเขาก็บอกว่าละวันนี้เป็นวันเปิดค่ายเนาะเดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวก็จะไปแจกเอกสารการเรียนนะทุกคนก็ไปรับชีตตรงนู้นแล้วก็ทุกคนก็แยกย้ายเข้าห้องกันนะเขาบอกว่าเราจะไม่ให้นักเรียนเลือกห้องกันเองเพราะว่าไม่งั้น กูกับพาร์ทกับโบ๊ทก็อยู่ด้วยกัน3ตัว3หน่อถ้าให้นักเรียนเลือกห้องกันเองเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปอยู่กับคนที่สนิทกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะแยกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ยอมเป็นฟอร์มเป็น unity สักทีค่ายเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ได้ทำการ random ชื่อไว้หมดแล้วก็ไปเข้าค่ายกับคนที่มึงไม่รู้จักมาก่อนนั่น <laughs> แบบโอเค พี่โดนสุ่มชื่อไปอยู่กับ roommate 2คนนะครับเฮ้ยโชคดีเว้ย roommate 2คนพี่เนี่ยเป็นเพื่อนจากโรงเรียนเดียวกันจากราชสีมาเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละห้องคือไม่เคยเจอกันมาก่อนละเอาง่ายๆไอ้คนเนี้ยชื่อสมายแล้วก็อีกคนนึงชื่อว่าทัชชัยมิสเตอร์ทัชกับมิสเตอร์สมายนะครับฟังพี่ไว้ให้ดีนะครับวันแรกของค่ายนะครับโปรดจงอย่าอ่านให้นอนพักผ่อนซะเถิดจะเกิดผลเพราะว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะวันที่เริ่มเรียนในค่ายวันแรกวันนั้นแหละนรกจะมาพี่เห็นตารางเรียนค่ายเอามากางค่ายมันเรียน8 โมงเช้าคุยกับสมายกับไอ้ทัชชี่เรียน8 โมงครึ่งตื่นกี่โมงดีวะแล้วก็ตื่นประมาณสักเอาสัก6 โมงครึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวช่วยกันปลุกเนาะแล้วก็แบ่งกันอาบน้ำไปตรงเวลาประมาณนั้นเอาวะคืนแรกกูไม่อ่านปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นครับนาฬิกามันดังตืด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 ไม่มีใครตื่นไอ้สัตว์ไม่มีใครตื่นเลยแบบเฮ้ยเพื่อนมันเรียน8 โมงครึ่งคือที่พักมันอยู่ในค่ายทหารใช่ไหมมันต้องนั่งรถบัสจากค่ายทหารเนี่ยไปโรงเรียนอีกประมาณ15 นาทีแสดงว่าจากการบวกลบแรกแล้วเนี่ยรถมันออก8 โมงแน่ๆแล้วตื่น6 โมงครึ่งตื่นมาทำไมวะเฮ้ยเพื่อนได้อีกชั่วโมงนึงหลับ หลับครับวันแรกครับพี่กับ roommate 3ตัวรวมหัวกันขี้เกียจสุดท้ายก็คือตื่นกัน7 โมงครึ่งนะครับ7 โมงครึ่งเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงอาบน้ำ3คนก็บุดหวิดอยู่ครับแต่ก็ไปขึ้นรถทันในค่ายเนี่ยเวลาเรานั่งนะครับตรงโต๊ะเนี่ยมันจะมีอยู่ หลายโซนนะครับก็จะมีตั้งแต่ไอเด็กที่แม่งนั่งหน้าห้องอ่ะแล้วก็เด็กที่นั่งกลางห้องหน่อยๆนะครับแล้วก็เด็กที่นั่งท้ายห้องวันแรกนะเว้ยวันแรกของการเข้าค่ายนะที่นั่งตรงไหนว่างถ้าเองไปนั่งตรงนั้นแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นที่นั่งประจำเองไปทั้งค่ายเลยเว้ยพี่ก็ทำคำนวณจุดยุทธศาสตร์ไว้เว้ยว่าเอาล่ะคือกูเองก็ไม่ได้มั่นหน้ามั่นโหนกว่ากูเป็นเนิร์ดหรอกนะแต่ว่ากูรู้ว่าในระยะยาวเนี่ยคือกูตัวเตี้ยนึกออกไหมก็ไม่อยากนั่งอยู่หลังห้องแล้วนั่งอยู่กลางห้องเนี่ยมันก็แบบมันก็ยังไม่ได้ใช่ระยะครับพี่ก็เลยนั่งหน้าห้องครับเสลอไปนั่งหน้าห้องอาจารย์ในค่ายก็จะเดินเข้ามานะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเรียนจากเรื่องของกล้องจุลทรรศน์นะครับเฮ้ยค่ายแรกเราเรียนเรื่องกล้องจุลทรรศน์กันนะน้องอาจารย์ก็เริ่มหยิบสไลด์ขึ้นมาสอนนะทุกคนแม่งก็เรียนหมดเลยเว้ยอาจารย์ในค่ายจะมีหลายแบบจะมีอาจารย์ในค่ายแบบ slow life สอนแบบช้าๆเนิบๆอาจารย์ในค่ายแบบ Eminem แบบ rap god สอนแบบ yo ฟังนะครับนี่คือโครงสร้างของแบคทีเรียซึ่งประกอบขึ้นมาจาก peptidoglycan ซึ่งประกอบขึ้นมาจาก N-acetyl glucosaminic acid และ N-acetyl muramic acid นะครับสองอันนี้ประกอบกันด้วย beta 1 4 glycosidic bond พอแบคทีเรียนะครับเนื่องจากว่าเป็นผนังเซลล์นะครับมันทำให้crystal violet iodine complex เนี่ยไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องระวังนะครับเวลาทำย้อมแกรมแล้วก็เวลาเริ่มเนี่ยให้ย้อมจาก ocular scope ที่ 4x คือแบบ เด็กค่ายจะแบบ เชี่ยทีนี้เนี่ยคาบแรกคาบกล้องจุลทรรศน์ของเราเนี่ยนะฮะอาจารย์พี่โชคดีครับคาบแรกเป็นอาจารย์แบบสาย soft นะครับโอ้ยพี่เป็นบุญตามากนะครับอาจารย์ก็เริ่มจากการสอนใช้กล้องนักเรียนทุกคนนะใช้กล้องกันเป็นใช่ไหมครับครับใช้เป็นครับเอาจริงกูใช้เป็นกูไม่เคยใช้กล้องจุลทรรศน์มาก่อนครับแต่คนอื่นตอบครับกูก็ครับครับดีนะแสดงว่ารู้เรื่องกล้องจุลทรรศน์มาใช่ไหม ครับอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นอาจารย์ก็ไม่สอนมาก <laughs> อะไรนะถ้าอย่างนั้นอาจารย์ก็ไม่สอนมากแล้วล่ะเดี๋ยวบ่ายเนี้ยเข้าทำแลบเลยเห็นความนรกแตกรออยู่ตอนบ่ายนะครับเพราะแลบบ่ายนี่คือทุกคนต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ของตัวเองครับ อาจารย์ก็สอนจนคาบแรกสอนจบนะครับเดี๋ยวนักเรียนเรียนจบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในแลบตอนบ่ายนะแล้วก็เดี๋ยวมาใช้กล้องจุลทรรศน์กันเป็นแลบแรก ที่พี่เคยทำเป็นอาจารย์ประจำแลบเนี่ยเป็นอาจารย์จากมหาลัยนะครับเป็นคนใหม่อาจารย์แกชื่อพี่หญิงนะครับพี่ยังจำได้เลยพี่หญิงเนี่ยเป็นคนที่ดุมากนะครับน้องฮะใครใช้กล้องไม่ถูกเนี่ยนะแกแบบแกดุยับเลยนะนี่ฮะรูปนี้คือโอ้โหคือรูปพี่เองนะครับพี่กำลังใช้กล้องอยู่นะครับเพื่อนพี่มันแอบถ่ายเก็บไว้นะครับเห็นพี่พยายามปรับอย่างเงี้ยคือกูใช้เป็นไหมไม่กูใช้ไม่เป็นไอ้กล้องเนี้ยคือตอนแรกเปิดกล้องไม่เป็นเลยเว้ยภาวนาว่าพี่หญิงยังมาดูกูเลยเฮ้ยพี่นะเฮ้ยพี่หญิงไปนู่นละพี่หญิงไปนู่นละอยากปรับกล้องนะไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็นอ่ะเรียนรู้ที่นี่มันปุ่มอะไรวะเปิดยังไงไม่รู้ทำไมส่องแล้วมันดำไปหมดเลยเปิดกล้องไม่เป็นครับพี่ก็มัวแต่ส่องไปส่องมาครับสักพักหนึ่งมีเสียงแอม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  สวัสดีครับพี่หญิงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ ทำอะไรอยู่อ่ะอ๋อ ผมกำลังดูกล้องอยู่เฉยๆครับผมไม่เคยใช้รุ่นนี้อ๋อ เอาเปิดสิเปิดเร็วเปิดจะได้ส่องพี่ก็แบบหานิ้วไหนว่าปุ่มเปิดปุ่มเปิดอยู่ไหนวะอาจารย์ครับปุ่มเปิดอยู่ไหนล่ะครับเอ้านี่สวิตช์อยู่นี่อ่ะเปิดสวิตช์อ่ะทีเนี้ยก็เอาตัวอย่างนะใส่กล้องเข้าไปได้แล้วก็เอาใส่เข้าไปนะครับปรากฏว่าคือกูส่องเนี่ยกูส่องไปกูไม่เห็นอะไรเลยเว้ยคือกูส่องเนี่ยภาพมันยังไม่ปรับโฟกัสเลยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นพี่หญิงบอกว่าเป็นไงเซลล์สวยไหมกูก็แบบเอาไงดีวะ กูจะบอกสารภาพตรงๆว่ากูแม่งไม่รู้หรือว่ากูจะบอกว่ามันสวยวะ ผมว่ามันก็ดูชัดเจนดีนะครับเออดีดีดีอ้าวแล้วไหนขอดูหน่อยกูแบบ อาจารย์ครับผมว่านี่ก็สวยแล้วครับอาจารย์เดี๋ยวผมขอดูต่อนิดหน่อยแล้วกันนะครับเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวพี่จะดู <laughs> กูก็แบบชิบหายแล้วกูก็เลยอ่ะโอเคอ่ะเชิญครับเชิญเอ้าไหนอ่ะไหนเซลล์สไลด์หางกระรอกอ่ะผมน่าจะทำตัวอย่างหายไปจากจอภาพแล้วครับเฮ้ยอ่ะนี่เดี๋ยวพี่ปรับโฟกัสให้อ่ะเห็นหรือยัง รอบนี้คือกูเห็นสาหร่ายหางกระรอกครั้งแรกในชีวิตครับมันสวยมากโอ้ครับผมอย่างนี้แหละครับอย่างนี้เลยโอเคเรียบร้อยนะงั้นเดี๋ยวพี่ไปละพี่หญิงก็เดินไปครับกูก็รอดเชี่ยมัน อย่างนี้มันไม่ได้เว้ยน้องคือ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราจะใช้กล้องไม่เป็นเลยนะเว้ยอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของพี่นะคือพี่ไม่กล้าบอกอาจารย์ว่าพี่ใช้กล้องไม่เป็นและไม่เคยใช้กล้องมาก่อนแลบวันแรกพี่รู้สึกแย่มากนะครับเป็นแลบที่พี่รู้สึกว่าพี่ไร้ประโยชน์ที่สุดในห้องนั้นละนะครับแต่พี่มีความคิดอย่างหนึ่งไว้ว่าโอเคถ้ากูทำไม่รอดมันต้องเปลี่ยน mindset แล้วเว้ยวันแรกนะครับกลับไปที่พักทุกคนน่ะจะกลับไปอ่านชีตค่ายที่เรียนกันคืนนั้นน่ะพอพี่กลับไปถึงที่พักนะครับอย่างแรกเลยนะสิ่งที่พี่ทำนะเว้ยพี่กด YouTube วิธีใช้กล้องจุลทรรศน์อ่ะพี่ไล่ดูหมดทุกอันเลยเว้ยดูแบบละเอียดเลยว่ามันใช้ยังไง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 วันที่2น่ะตื่นเช้ามานะครับก็กลับเข้าไปเรียนแล้วก็กลับมาทำแลบรอบบ่ายก็เจอพี่หญิงอีกครับพี่หญิงก็จะเป็นสตาฟประจำแลบอ่ะแกมาทุกรอบเลยเจอกันอีกแล้วนะวันนี้แหละที่ผมจะพิสูจน์ตัวเองหยิบกล้องจุลทรรศน์มาเอาละเว้ยกูดูคลิปมาเมื่อคืนมันเปิดอย่างนี้ อ๋อไฟติดแล้วเราก็ต้องค่อยๆปรับโฟกัสใช่ไหมอ๋อมันปรับอย่างนี้เอาตรงนะอารมณ์คือแบบพี่หญิงไม่ได้กินผมหรอกครับรอบนี้เห็นเซลล์แบบโอ้สนุกมากสักพักหนึ่งครับเอ็มพี่ก็แบบโอ้ ยอเลย <laughs> มาสิครับ สวัสดีครับอ้าวเป็นไงวันนี้พี่หญิงนี่ทำไมเซลล์ที่มันใหญ่ๆมันแบบเป็นวงกลมแบบใหญ่ๆขอบๆชัดเจนอย่างเงี้ยครับผมไม่เคยเจอเซลล์ที่มันเป็นวงกลมเหมือนนี้ก่อนเลย ที่น้องส่องอยู่มันฟองอากาศนะ อะไรนะครับ ก็ที่ส่องอยู่มันฟองอากาศมันไม่ใช่เซลล์เซลล์อยู่นี่เซลล์อยู่นี่ก็บอกโอ้โห คือน้องน้องเข้าใจยังกว่าจะเป็น immunoglobulin วันนี้พี่ก็ผ่านจากจุดโง่ๆอย่างเงี้ยแหละนะครับแต่วันที่2เนี่ยพี่กล้า embrace ครับคือพี่ก็บอกพี่หญิงไปเลยว่าพี่หญิงครับพี่หญิงสอนผมใช้กล้องได้ไหมครับปรากฏว่าพี่หญิงเขาก็ happy นะเว้ยเขาก็สอนเราเลยนะแล้วพี่ก็เลยเรียนรู้จากพี่หญิงตรงนั้นแหละครับคืออ๋อมันปรับอย่างนี้มันใช้อย่างนี้คือเราต้องกล้ายอมรับว่าเราไม่รู้เรากล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เขารู้เว้ยแล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นไปนะเว้ยที่พี่เรียนรู้เรื่องกล้องจุลทรรศน์อ่ะพี่ไม่เคยมีปัญหากับกล้องจุลทรรศน์อีกเลยจนตอนเนี้ยเรียนแพทย์มาปี3เนี่ยส่องเนื้อเยื่อเนี่ยพื้นฐานการใช้กล้องจุลทรรศน์ก็มาจากในค่ายสอวนนั่นแหละกูโคตร happy อ่ะกูกลับหอไปนะแบบไปนอนแบบเอ้ยวันนี้กูทำแลบดีมากเลยเว้ยมีอารมณ์อยากอ่านเลคเชอร์ละไอ้สมัยแบบทัชชี่ก็เริ่มอ่านนะครับแต่สักพักหนึ่งพี่เห็นไอ้ทัชชี่มันไม่อ่านสมัย ทัชนี่เพื่อนในห้องมึงใช่ไหมใช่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 ทำไมมัน chill จังวะแม่งทัชชี่แม่งนั่งเล่นเกมสายเกมในค่ายไงเล่นเกมปั๊บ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 อ๋อเอ็มฟังกูไว้นะเว้ยไอ้ทัศมันอัจฉริยะมันไม่ต้องอ่านเดี๋ยวมึงคอยดูเพื่อนกูอะแม่งอัจฉริยะพี่ก็บอกอ๋อเออเชี่ยโหแม่งดีจังวะแม่งไม่ต้องอ่านแม่งเล่นเกมเอาตัวรอดแม่งเอาตัวรอดจริงในค่ายสอวนเวลาเราอ่านนะครับมีคนอ่านหลายแบบนะน้องอย่างพี่เงี้ยเป็นสายแบบกลางๆคือไม่อ่านดึกเกินเที่ยงคืนพี่เห็นแววเพื่อนหลายคนตั้งแต่ตอนนั่งรถกลับละคือตอนมึงนั่งรถกลับอ่ะมึงนั่งรถทหารใช่ไหมมันเป็นรถบัสยาวๆรถบัสเนี่ยจะแวะจอดเซเว่นก่อนกลับไปส่งเราที่พักใครจะไปซื้อของซื้ออะไรก็ซื้อที่เซเว่นตรงนี้ก่อนใครจะซื้อแชมพูน้ำยาสระผมอาหารของการกินเครื่องใช้นะครับเพราะว่าพอเข้าไปที่ห้องพักแล้วเนี่ยมันอยู่กลางค่ายทหารมันไม่มีร้านสะดวกซื้อนะครับพี่เห็นหลายคนมันเริ่มหยิบพวกซุ่ม starter pack นะกาแฟกระป๋อง M100 นะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะไอ้พวกนี้อ่านหนักแน่ๆคืนนั้นนะครับกลับไปถึงพี่ก็อ่านถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับแล้วพี่ก็นอนแต่พี่มั่นใจเลยครับว่าแม่งต้องมีคนที่แบบตื่นมาแบบสภาพแบบยับๆแน่ๆนะครับวันต่อมาเอกอีเอกเอกครับเสียงไก่ขันในค่ายทหารดังขึ้นครับเพื่อนพี่กับ roommate นะครับพี่กับสมายกับทัชนะครับเรา3คนเนี่ยเริ่มพัฒนาครับนาฬิกาปลุก 7:30 เหมือนเดิมครับตื่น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 สมายทัชตื่นเพื่อน อย่าเพิ่งกูเหนื่อยแล้วแล้วมึงจะออกกันกี่โมงรถออกกี่โมงอะเอ็ม 8 โมงเช้างั้นเดี๋ยวกูลุก 7:55 แล้วกัน มึงก็เองก็ควรจะนอนด้วยนะเพื่อนเพราะว่าช่วงนี้มันใช้พลังเยอะนอนให้เต็มที่พี่ก็แบบ เอาละเว้ยพี่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเรื่องของการอาบน้ำเรื่องอะไรกูไม่คิดนะท่านนะไม่คิดอะกูไม่คิดเลยเรา3คนลุกกัน 7:55 ตอบตกลงกันครับ เราก็นอนต่อครับ คราวนี้ครับแต่ คือ 7:55 รถแม่งมาแล้วอีก5 นาทีรถออกนะครับกูเพิ่งลุกขึ้นมาสมัยแผนของมึงคือยังไงนะมึงบอกให้กูออก 7:55 แล้วมึงจะอาบน้ำยังไงไอ้สมัยบอกว่ามึงจะอะไรนะมึงถามว่าอะไรนะมึงจะอาบน้ำยังไง มึงอาบน้ำด้วยเหรอวะ มึงไม่อาบเหรอไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรไปอาบทันมึง5 นาทีไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนเสื้อเร็ววันนี้มึงใส่ชุดนอนใช่ไหมเออมึงไปเปลี่ยนเสื้อเลยไปอยู่ชุดนักเรียนมาไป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 ช้าก่อนเพื่อนมึงจะไปเรียนโดยที่ไม่อาบน้ำอย่างน้อยมึงก็ไปล้างหน้าแปรงฟันหน่อยดิวะปากมึงเหม็นจะตายเนี่ยมึงเข้าไปเรียนกับผู้หญิงเนี่ยมึงโอ้โห มึงเกรงใจเขาบ้างสมัยบอกว่าเหลือเวลากี่นาทีไอ้ทัศน์บอกเหลืออีก3 นาที <laughs> ทุกคนก็ไปอัดกันคืออ่างล้างหน้ามีอยู่อ่างเดียว3คนนั่งเข้าไปกอกันแย่งกันใช้อ่างล้างหน้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่างล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยขึ้นรถไปนะฮะ8 โมงนะครับ8 โมงตรงถึงบนรถนะครับกูคิดว่ากูสายสุดแล้วเว้ยแต่ว่ามีเพื่อนอีกคนนึงนะครับคือเป็นเพื่อนผู้หญิงนั่นแหละนะครับมาสายกว่าวันนั้นพี่ได้นั่งข้างเพื่อนผู้หญิงนะครับก็เลยถามว่า เฮ้ยนอนกันกี่โมงวะเนี่ยหลายคนหน้าตาทุกคนดูแบบซึมๆเซาๆไปหมดแล้วอ๋อเห็นเพื่อนผู้หญิงคนนั้นไหมคนที่เพิ่งขึ้นมาคนสุดท้ายอ่ะเห็นเราก็สงสัยอยู่ทำไมผมเขาดูยุ่งๆแล้วก็แบบตาดูตีบๆคนนั้นน่ะเหรอเหมือนเขาเพิ่งได้นอนเองมั้งห้องเขาอะไฟเปิดสว่างถึงตี 5เลยเขาก็อ่านถึงตี 5 7 โมงเช้าก็มาเรียนกูแบบ อ๋อภาพจำนึกย้อนกลับไปเห็นขวด M100 เมื่อคืนกูรู้แล้วว่าอ๋อ กูรู้แล้ว สายซุ่ม expose imposter among us ไอ้เหี้ยนี่เองมันคือสายซุ่มอู้อันนี้คือพวกแก๊ง M100 ครับไอ้บ้า อย่าหาทำนะน้องเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเรียนไปจะได้สักกี่น้ำ ทีนี้เว้ยพี่ก็ไม่รู้จักเพื่อนอีกคนหนึ่งครับพี่นั่งอยู่แถวหน้ามีเพื่อนอยู่แถวกลางนะครับคือไม่อยากจะใช้ชื่อจริงเพราะว่าเดี๋ยวมันชื่อบอลแล้วกันอ่ะชื่อบอลเนี่ยเป็นชื่อที่ไม่มีตัวตนจริงในค่ายนะแต่พี่เอาสมมติขึ้นมาแล้วกันครับชื่อบอลบอลก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเอ็ม มึงมาจากโรงเรียนราชสีมาใช่ไหมเพื่อนคืองี้กูชอบ เพื่อนมึงคนนั้นน่ะน้องน้องอย่าคิดนะไม่แล้วใจเย็นทุกคนแชทใจเย็นก่อนนะครับเพื่อนพี่ที่มันชอบคือเพื่อนพี่ผู้หญิงครับราชสีมาวิทยาลัยก็มีผู้หญิงครับขอย้ำฮะถึงจะเป็นโรงเรียนชายล้วนแต่มันมีห้องวิเศษวิชาการเข้มที่มีผู้หญิงอยู่นะครับน้องครับเวลามึงชอบใครในค่ายนะครับอย่าไปบอกเพื่อนบอกฝูงเด็ดขาดไอบอลพลาดไปนิดนึง ไอบอลพูดดังเกินไป ไอบอลพูดดังเกินไป แม่งได้ยินกันทั้งวงแต่จะพูดเลยนะแค่วงผู้ชายตรงนั้นครับทุกคนหันมา อะไรนะ บอลเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงชอบใครนะ ไม่มีอะไรมึงชอบเพื่อนกูคนนั้นเหรอวะ เฮ้ยพวกมึงใจเย็นพวกมึงใจเย็น ทุกคนบอกทุกคนแบบนี่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนผู้ชายทั้งฝูงนะครับ10 กว่าคนนะครับมาล้อมรอบแล้วบอกว่า กูรู้ความลับมึงแล้วคืนนั้นนะฮะในค่ายนะครับนะน้องจำพี่ภูริได้ปะรุ่นพี่ที่ค่ายที่มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับเขาจะมีคืนนึงที่พี่ภูริอ่ะจะมาสอนน้องๆนะครับใครสงสัยเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปถามรุ่นพี่ค่ายได้ใช่ไหมเป็นคืนที่แบบทุกคนจะออกมาจากห้องพักเว้ยทุกคนจะมารวมกันที่ห้องโถงตรงกลางนะครับคือตอนแรกแม่งเล่าแม่งถามเป็นเรื่องเป็นราวเป็นวิชาการเป็นหลักการครับสักพักนึงไอ้เพื่อนผู้ชายแม่งเข้าไปกระซิบหูพี่ภูริพี่ภูริครับ เฮียบอลแม่งชอบผู้หญิงนี้พี่ภูริครับพี่ช่วยจัดการได้ไหมอยากจะให้เพื่อนไอ้บอลเนี่ยมันมีโอกาสได้อยู่กับผู้หญิงคนนี้2 ต่อ 2พี่ก็ทำเป็นสอนต่อไปนี่แหละแล้วสักพักนึงพี่ก็เอาให้ทุกคนกระจายหายออกไปเลยแล้วให้เหลืออยู่แค่ไอ้บอลกับผู้หญิงที่มันชอบ2คนกับกีตาร์ที่ไอ้บอลถืออยู่พี่ภูริแม่งก็แบบว่าเฮียอะไรวะเนี่ยโอเคได้คืนนั้นมาแม่งเด็ดมากนะครับก็คือมันมีเพื่อนในค่ายกลุ่มหนึ่งแม่งแยกไปปิดไฟให้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นไฟสลัวๆแล้วพี่ภูริก็แบบว่างั้นเดี๋ยวทุกคนแยกย้ายไปก่อนนะทุกคนแยกย้ายไปก่อนนะครับเอ้ยบอลมาหาพี่บอลมาหาพี่แล้วก็เรียกผู้หญิงคนนั้นมาน้อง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 คนนั้นมาหาพี่มาหาพี่เดี๋ยวพี่จะกลับมาโอเคไหมทั้งค่ายหายกลับเข้าห้องหมดทิ้งไว้แต่บักบอลกับสาวที่มันชอบเริ่มเล่นกีตาร์ feel กองเชียร์คือรู้ป่ะประตูอยู่นี่เอาหูเนี่ย อ๋อ เสียงกีตาร์ดีดเพื่อนกูก็แบบเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอ้ยเพื่อนกูไอ้ปุ้ยไอ้บอลมันร้ายเว้ยโอ้ยมันดีดกีตาร์ปริงปริงนี่คือมนรักในค่ายสอวนครับน้องครับถ้าน้องมีเพื่อนในค่ายดีครับเพื่อนในค่ายน้องทำให้น้องได้หมดอะครับกูมั่นใจเลยว่ามันเป็น5นาทีที่ไอ้บอลไม่มีทางลืมจนวันตายอะนะครับ <laughs> พอทุกอย่างมันเริ่มซาเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ออกมาครับเฮ้ยบอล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 ตะกี้เป็นไงบ้างวะเพื่อนไอ้บอลไม่ตอบไอ้บอลแม่งเหมือนกับขึ้นสวรรค์ไปแล้วไอ้บอลแม่งคือแบบเคลิ้มเหมือนกับดูกัญชาแบบ ไอบอลเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในรูปนี้นะครับพี่ขอไม่ชี้แล้วกันนะครับว่าเป็นคนไหนสภาพผู้ชายหำๆทุกคนเนี่ยนะครับที่พร้อมจะช่วยเหลือกันเพื่อให้เพื่อนได้แฟนนะครับนี่แหละเป็นบรรยากาศค่ายแรกที่แบบโอ้มันสวยงามมากและแล้ววันสุดท้ายก็มาถึงครับมันคือวันสอบท้ายค่ายเรากลับมาที่ห้องพี่ก่อนแล้วกันนะครับพี่ก็บอกว่าเฮ้ยสมัยพรุ่งนี้จะสอบแล้วเว้ยพร้อมไหมก็ระดับนึงอะเพื่อนไอ้ทัชชี่แม่งต้องเล่นเกมอยู่เอ้ทัชเฮียพรุ่งนี้มึงสอบแล้วมึงไม่อ่านเหรอสมัยบอกว่าเฮ้ยเอ็มไอ้ทัชมันอัจฉริยะมันไม่ต้องอ่านมันเรียนขั้นเดียวแล้วมันรู้เรื่องเลยโอ้จริงโอ้เออเอาเฮ้ยเฮียโคตรดีเลยว่ะยินดีด้วยนะเพื่อนมึงมีศักยภาพขนาดนี้แหมสักพักหนึ่งไอ้ทัชแม่งไอ้ทัชออกมา ศักยภาพเฮียอะไรกูเทค่ายพรุ่งนี้พวกมึงสอบ2ตัวก็โชคดีแล้วกันกูเล่นเกมต่อแล้ว What the ฟังไว้ให้ดีนะเด็กๆทั้งหลายคือถ้ามึงเห็นเพื่อนมึงทำตัวชิลอยู่ในค่ายอย่าได้ผ่อนแรงเพราะว่าเห็นเพื่อนชิวๆมันอาจจะเป็นเพื่อนที่เทค่ายไปแล้วก็ได้โอเค โอเค นะครับก็คือมึงมาเฉลยแบบนี้ก็เอาเว้ยวันรุ่งขึ้นเราก็ไปสอบตอนออกจากห้องสอบมามันจะมีจังหวะที่ใครอยากถ่ายรูปกับใคร ให้ไปถ่าย โดยใช้ข้ออ้างที่ชื่อว่าเป็นรูปความทรงจำสุดท้ายเพื่อนผู้ชายบักมูผู้ชายทุกๆคนนะครับแม่งไอบอล this is your moment go take photo with her go โอเคครับไอบอลเข้าไปครับเธอถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะฝ่ายหญิงแม่งมา แชร์เป็นรูปในความทรงจำไอ้ซาดเพื่อนผู้ชายก็แบบ แล้วสักพักหนึ่งมันก็หายไปเป็นหลืบมันหายไปในหลืบสองคนอ่ะไม่รู้อ่ะจนกระทั่งกลับขึ้นรถมานะครับไอ้บอลก็กลับมาพร้อมกับหน้าตาที่ยิ้มแย้มเป็นไงบ้างวะเพื่อนเฮ้ ได้ดีวันดีพ่อมีเพื่อนไปว่าอะไรวะเพื่อน มึงคบกันแล้วใช่ไหมมึงขอเขาใช่ไหม มันยิ้มก็ตามนั่นแหละเพื่อนตามนั้น คือตามอะไรของมึงก็แลกไลน์แลกเฟซไว้แต่ยังไม่ได้ engage นะเพราะมันรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปอยากจะแบบลองคุยกันก่อนแต่ว่าฝ่ายหญิงเขาก็ให้นะคือได้คุยกันต่อหลังจากจบค่ายกันนะเพื่อนชายก็บอกว่าโหจบตบปรบมือทุกคนแบบปรบมืออยู่หลังรถได้ดีวันนี้เพราะมีเพื่อน ส่วนสำหรับคนที่ wonder นะครับว่าคุณบอลเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะครับนะน้องครับ ฟังพี่ดีนะ ถึงแม้ว่าเขาจะได้คุยกันนะ มันเป็นการคุยกันที่ดีจริงๆครับในช่วงแรก แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปน้องเข้าใจไหมครับว่าการคุยกันแต่ว่าอยู่ต่างโรงเรียนกัน อยู่ห่างกันเป็นหลายสิบหลาย30-40 โลเป็นระยะเวลาเป็นหลายๆเดือนเนี่ยผม ขอแสดงความเสียใจทุกท่านครับทุกท่าน press F to respect ครับกด F ครับกด F กด F กด F เพื่อเป็นเกียรตินะครับแก่ผู้ที่ นกครับ นกครับไอสัตว์นก นะครับขอให้ท่านทำใจให้จิตใจให้สงบนะครับ <laughs>